ตอนแรกนะคะ เราจะจัดคนไข้ขึ้นเตียงค่ะ เพื่อให้คนไข้นอนในท่าที่ตรงตามตำแหน่ง หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำคนไข้เข้าสู่ตำแหน่งที่จะฉายจริง เมื่อได้ตำแหน่งแล้วนะคะ เครื่องจะหมุนรอบตัวเพื่อจะเอ็กซเรย์คนไข้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เครื่องก็จะนำภาพไปแมปเพื่อไปเช็คว่าตรงตามตำแหน่งจริงหรือเปล่า เมื่อภาพตรงกันแล้วก็จะเริ่มฉายจริงค่ะ การฉายคนไข้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำคนไข้ลงจากเตียงได้เลยค่ะ